อาบูมจ๋าอยากถามความรู้สึกหน่อยวันนี้เราเห็นเจนนี่โพสต์
ค่ะ
story เนาะแล้วเราก็ได้ reply story ของเพื่อนด้วย
คือต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณนะคะก็คือด้วยความที่บูมมาทำงานกับแม่มาเป็นปีแล้วอยู่ด้วยกันมาเที่ยวด้วยกันมากินด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วยความที่เราเห็นแม่โพสต์ story นั้นเราก็ใช้คำว่าเราให้กำลังใจดีกว่าเราก็ repost ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นหนึ่งในกำลังใจที่แม่ลูกเพื่อนพี่น้องมีให้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนรักกันเขาแบบว่าส่งกำลังใจให้กันเพราะว่าในวันที่บูมแย่ในค่ะในวันที่บูมต้องการกำลังใจในวันที่บูมโดนโดนโกงจนหมดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณแม่แม่แม่เจนนี่อ่ะก็ทักมาหาบูมตลอดเป็นห่วงบูมตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะณวันนี้เขาต้องการกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะบูมก็เลยเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการที่แบบว่าเออแม่หนูเป็นกำลังใจให้แม่นะอยู่ข้างๆนะกอดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวนอกจากเรา re story แล้วเรายังแบบมีทักอ่าข้อความไปให้กำลังใจส่วนตัวไหมคะ
อ๋อส่วนตัวมีค่ะส่วนตัวก็คือจะเป็นจริงๆอะบูมมีกลุ่ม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 กันอยู่แล้วค่ะก็คือจะเป็นแบบว่าเอ่อบูมมาถ่ายรายการด้วยกันเนาะรายการ The Social Warrior อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็น mentor เราเอ้ยเขาเป็น master วะเขาเป็นเขาใช้คำว่าเขาเป็นแม่เราเนี่ยแหละอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยกันมาไปเที่ยวต่างประเทศคืออยู่ด้วยกันแบบนี้มาตลอดก็คือมีการคุยกันในกลุ่มแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันในกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การที่เราโพสต์ออกสื่อสาธารณะอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะที่แบบตอนนี้คือคนที่เจอสถานการณ์บูมเชื่อเลยคือบูมผ่านมาแล้วไงว่าวันที่รู้สึกแย่ที่สุดสิ่งแรกและสิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจบูมก็เลยเป็นหนึ่งในกำลังใจนั้นค่ะ
อ่า ในกลุ่มเขามีการตอบกลับอะไรไหมคะ
ในกลุ่มอ่ะมีแต่การให้กำลังใจอย่างเดียวเลยเพราะว่าเอ่อพี่เจนนี่เขาก็พูดได้ในสิ่งที่เขาพอพูดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้พูดลึกหรือว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เอาตรงๆนะด้วยความที่มันใหม่มากๆมันสดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แม่ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเล่าหรือว่าอะไรแต่ว่าถ้าวันไหนที่เขาพร้อมที่จะเล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นผู้ฟังที่ดีอย่างนี้ดีกว่าค่ะใช่
ส่วนตัวเราแบบมีรู้เรื่องราวอะไรมาบ้างไหมคะ
อ๋อไม่รู้เลยค่ะก็คือไม่รู้เลยก็คือจริงๆอะค่ะคือคนเราเนาะมีเพื่อนหลายกลุ่มก็คือพี่เจนนี่ก็ไม่ได้เอาเรื่องกลุ่มนั้นมาเล่าให้กลุ่มนี้ฟังเลยค่ะกลุ่มเราคือเป็นกลุ่มลูกสาวกลุ่มบูมอะค่ะก็จะเป็นแนนเอ่อแนนน้องนัทนิสาเอ่อมีพี่แน็กมีสมายมีบูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือกลุ่มเราค่ะเป็นกลุ่มแบบกลุ่มลูกสาวอะไรอย่างงี้ดีกว่าก็จะไม่ได้เป็นกลุ่มเพื่อนเพื่อนฝั่งฝั่งฝั่งเพื่อนเขาอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นกลุ่มลูกสาวแต่คือพอมีอะไรแม่ก็จะแบบว่าเออมามาแบบมาเล่ามาอะไรหน่อยในสิ่งที่เขาอยากเล่าอะไรเงี้ยแต่เราก็แค่เป็นผู้ฟังที่ดีเป็นลูกสาวที่ดีค่ะ
จากที่เห็นเขาโพสต์แบบ story รัวๆสามอัน
ค่ะ
เราเป็นห่วงเขาขนาดไหนคะ
คือเป็นห่วงคือเป็นห่วงเลยแหละเป็นห่วงก็คือมีการตอนนี้ก็ยังทักไปตลอดตลอดค่ะว่าแม่โอเคไหมแม่ไหวไหมถ้าแม่ว่าไม่ไหวก็บอกนะเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยค่ะก็คือจะไปอยู่ support ไปอยู่แบบเป็นนั่งเป็นเพื่อนก็ได้หรือว่าไปทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกสบายใจขึ้นหรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ตัวคนเดียวหรือว่าแบบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาใจเราเป็นห่วงแต่ว่าชาวเน็ตมันก็มองกลับกันหาว่าเราไปเกาะกระแสหรือว่าเราไปหาแสงกับพี่เจนนี่อันนี้เราแบบอยากจะบอกอะไรเขาไหม
คือใครที่บอกว่าบูมไปหาแสงกับพี่เจนนี่อะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆคือถ้าคนติดตามจะรู้อยู่แล้วค่ะบูมจะบูมจะโพสต์แบบโพสต์ story หรือโพสต์ให้กำลังใจเนี่ยคือบูมจะโพสต์ให้เฉพาะเพื่อนจริงๆนะคะเพื่อนจริงๆต่อให้จะไม่ได้เป็นคือถ้าสังเกตอะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบูมไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นทำอาชีพอะไรใดๆอะในในเมื่อเพื่อนมีปัญหาบูมก็จะโพสต์ story แบบนี้ให้ตลอดอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะเพื่อนที่เป็นดาราหรือแม่ที่เป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เปิดแม่บูมเปิดร้านหมูกระทะคุณแม่ที่รู้จักกันเปิดร้านหมูกระทะเขามีปัญหาชีวิตหรือร้านเขากำลังจะปิดแล้วบูมก็โพสต์ออกสื่อแบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเราแบบเราเราแสดงความรักคือเหมือนแบบว่าคนรักกันนะคะแสดงความรักกันเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้หาแสงอะไรเพราะว่าเราสนิทกันมากจริงๆไม่อย่างนั้นบูมก็ไม่โพสต์แบบนี้ค่ะ
เหมือนก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่บอกว่าเรื่องของเราก็เยอะพออยู่แล้วอะไรเงี้ยยังจะไปแบบสนไปสนใจเรื่องคนอื่นอีก
ค่ะ ถ้ามันไม่ใช่พี่เจนนี่เทียนนะก็บูมก็ไม่ได้แบบไปไปสนใจหรือว่าไปแบบว่าไปไปโพสต์ให้กำลังใจแต่อันนี้คือคนใกล้ตัวคือคนสนิทอะค่ะมันก็เลยอยากจะให้กำลังใจกันเพราะวันที่บูมมีปัญหาวันที่บูมแย่ค่ะพี่เจนนี่ก็โพสต์ถึงบูมแบบนี้โพสต์ให้กำลังใจบูมแบบนี้แล้ววันนี้เขาอยากได้กำลังใจทำไมบูมถึงไม่โพสต์ให้ให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเราเห็นคอมเมนต์แบบเนี้ยเยอะๆขึ้นอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
คือสำหรับบูมนะบูมบูมอะไม่ได้รู้สึกแบบไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องไปทำตามในสิ่งที่ทำตามในสิ่งที่เขาสิ่งที่ที่เขาเขาพูดอะครับเพราะว่าเราเรารู้ตัวเองเราดีอยู่ว่าเฮ้ยคนที่เราพูดไปเราสนิทจริงๆอะค่ะงานบวชงานวันเกิดหรือว่างานครบรอบอะไรอย่างเงี้ยบูมอยู่ในทุกเหตุการณ์แม่มาตลอดระยะหนึ่งปีที่เราสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บูมบูมไม่ได้แปลกใจเลยค่ะว่าเราอยู่ด้วยกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอย่างเรื่องเจนนี่ได้หมดอีกหลายคนก็มองว่าเราทะเลาะกัน
ค่ะ อ๋อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นใช่ไหมครับคือไม่ได้ทะเลาะกันครับบูมบูมกับเจนไม่ได้ทะเลาะกันคืออันนี้ก็เป็นเพื่อนอีกเป็นเพื่อนทุกคนฟังนะว่าคำว่าเพื่อนอ่ะเพื่อนของบูมคือเพื่อนจริงๆที่สามารถพูดคำหยาบกันได้ปรึกษาชีวิตกันได้คือพูดหาหอกเหวคือพูดกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เจนก็ตอนแรกเจนก็เป็นห่วงบูมเรื่องดราม่านี่แหละเพราะว่าบูมอ่ะไม่บูมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้มีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนก็จะถามว่าเฮ้ยดราม่าดราม่านี้โอเคไหมอันนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยบูมก็เลยบอกเฮ้ยเราอะรู้กันสองคนคือตอนนี้ค่ะมันมีกระแสว่าบูมแยกไลฟ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่บูมบอกเฮ้ยบูมไม่ได้แยกไลฟ์นะในวันที่เจนอะวันหยุดของเจนอะบูมก็รับงานลูกค้าปกติแต่ในวันไหนที่เจนรับงานลูกค้าที่เขาเป็นไลฟ์หนึ่งชั่วโมงไลฟ์เดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรับเดี่ยวของเขาบูมก็มารับงานของบูมอย่างเงี้ยคือไม่ได้แยกกันค่ะก็คือยังทำงานกันอยู่แต่ก็ในวันไหนที่เป็นวันหยุดของเจนแล้วบูมมีงานเนี่ยบูมก็ไปของบูมอะไรอย่างเงี้ยเจนก็จะบอกเสมอว่าอะไรที่มันมีโอกาสเข้ามาเนี่ยมึงอย่าทิ้งโอกาสนะมึงทำเลยมึงชอบเลยมึงทำเลยนะหรือว่างานไหนที่มึงรู้สึกว่ามันสมควรเหมือนล่าสุดบูมไปดีลงานที่จีนมาเจนบูมก็หยุดงานกับเจนสามวันเลยนะคนก็ไปตามหาบูมกันในไลฟ์เจนหมดอย่างเงี้ยแต่บูมเจนก็บอกว่าเอ้ยบูมมันไปหาโอกาสอะไรเงี้ยค่ะคือ มันมันมันเป็นเพื่อนกันแบบเนี้ยมันก็เลยแบบว่าไม่มีการแบบว่ามาน้อยอกน้อยใจกันเพราะว่าบูมกับเจนคุยกันเรื่องเปิดเปิดอกคุยใจคุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เหมือนเจนนี่ก็เปิดโอกาสให้เราได้แบบต่อยอดกับสิ่งที่เป็นอยู่ณวันนี้
โอ้โห เจนมันสนับสนุนบูมทุกช่องทางค่ะตอนนี้เจนมันบอกให้บูมทำ product เป็นของตัวเองแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาคือบูมไม่มีสินค้าอะไรเป็นของตัวเองเลยเจนบอกมึงต้องทำนะเนี่ยมึงขายเลยเนี่ยมึงขายของเริ่มเป็นแล้วมึงขายของเริ่มเก่งแล้วระบบมึงเริ่มรู้แล้วมึงทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเพื่อนกันนะทุกคนมันมีแต่อยากจะให้เพื่อนอ่ะได้ดิบได้ดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนกันบูมกับเจนไม่มีการมานั่งโอ้ยเจนได้เงินเท่าไหร่เราต้องไปอิจฉาเงินไม่มีเลยอย่างเงี้ยเจนก็ไม่มีการกักบูมเลยนะมึงอะไรที่ที่ได้แบบ ดีกว่าหรือว่าอะไรที่เงินเยอะกว่าไหมมึงถ้าเงินเยอะกว่ามึงไปนะอะไรเงี้ยมันคุยกันแบบเนี้ยบูมงานนี้จ้างมึงเท่าไหร่ถ้ามึงจ้างมึงเยอะกว่ามึงไปเลยแล้วก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไลฟ์เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็นเพื่อนกันแบบนี้ค่ะ
ก็คือเราพอใจในจำนวนเงินที่เจนนี่ให้กับเราในแต่ละไลฟ์
happy happy คือมันคือพอเจนมันก็พูดเนาะมันบอกมึงเนี่ยเดี๋ยวมีก็เดี๋ยวก็มีคนมาถามว่าเขาจ้างมึงเท่าไหร่เจนเจนจ้างเท่าไหร่พอจ้างเสร็จปุ๊บทำงานกี่ชั่วโมงทำงานกี่ชั่วโมงแล้วเออมีวันหยุดให้กูไหมอะไรอย่างเงี้ยเจนเจนก็บอกว่าเอาเป็นว่าเราสองคนรู้กัน รู้กันแล้วก็เข้าใจกันจบแล้วก็จะได้ทำงานแบบสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ happy ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ